I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much.
สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก MG CHIANG MAI วันนี้ผมจะมาสอนการเชื่อมต่อ Easy Connect เข้ากับรถ MG กันนะครับ ว่ามีวิธีการเชื่อมต่อยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่ใช้มือถือ Android นะครับ จะเชื่อมต่ออ่า Easy Connect เข้ากับตัวรถนะครับ ก็ง่ายๆเลย ลูกค้าต้องมีสาย USB นะครับที่จะเชื่อมต่อผ่านตัวของโทรศัพท์เนี่ยเข้ากับตัวรถนะครับ ง่ายๆ ลูกค้าต้องไปโหลดแอป Easy Connect เข้ามาก่อนนะครับ หน้าตาของแอป Easy Connect ก็จะเป็นเหมือนลูกศรนะครับหัวท้ายข้างบนจะสีฟ้าข้างล่างจะเป็นสีเขียวนะครับ เราไปโหลดที่ Play Store เราได้เลยนะครับมาดูหน้าตาของตัวแอปสักนิดนึงครับผม หน้าตาของตัวแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอคำสั่งเสียงก็สามารถสั่งงานได้นะครับ ระบบนำทาง ระบบเพลงนะครับ โทรศัพท์ แล้วก็การเชื่อมต่อกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอป Easy Connect นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราจะเชื่อมต่อหรือว่าสะท้อนหน้าจอของตัวโทรศัพท์ เข้าไปที่หน้าจอของตัวรถนะครับ เราต้องมาแก้ไขข้อบกพร่องของ USB ซะก่อนนะครับ ง่ายๆเลยครับ ลูกค้าเข้าไปที่ตั้งค่ามือถือนะครับ อ่ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็หาดูนะครับข้อมูลของซอฟต์แวร์ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ ต้องลองหาดูนะครับเนาะ แล้วก็มาที่หมายเลขรุ่นโทรศัพท์นะครับ ลองกดดูครับประมาณสักเจ็ดรอบย้ำๆไปเลยครับ เขาจะขึ้นว่าเปิดโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็กลับมาหน้าหลักกันต่อครับ เข้าไปที่หน้าตั้งค่าเหมือนเดิม เลื่อนมาล่างสุดเลยครับ เราจะเห็นทางเลือกผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เลื่อนหานะครับ การแก้ไขข้อบกพร่องของ USB นะครับ ตอนนี้มันยังปิดอยู่ เราก็กดเปิดซะนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็เชื่อมต่อ Bluetoot เข้ากับเครื่องครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเชื่อมต่อสาย USB นะครับ เข้ากับตัวรถ โดยที่ ของตัวรถ MG ทุกรุ่นนะครับ เวลาเราจะสะท้อนที่หน้าจอเนี่ย หรือว่า USB ที่เชื่อมต่อกับจอจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เสียบเข้าไปนะครับ ก็กดอนุญาตเขาจะถามว่าจะให้เชื่อมต่อกับ Easy Connect ไหมนะครับ เรามาดูที่หน้าจอของตัวรถกันครับ ถ้าตัวนี้เป็น MG HS เขาจะมาดูที่เมนูอื่นๆนะครับ ก็จะมีแอป Easy Connect ขึ้นมา แต่ถ้าเป็น MG ZS สองพันยี่สิบ เขาจะเป็นเมนูของ Easy Connect ขึ้นมาเลยนะครับ กดเข้าไปที่ Easy Connect ครับผม ตัวแอปกับ หน้าจอของตัวรถเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็กดเริ่มไปเลย แบบนี้นะครับ หน้าจอของตัวโทรศัพท์เนี่ยก็จะไปลิงก์กับหน้าจอของตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแอปเนี่ยสามารถเหมือน ลิงก์จากมือถือเราเนี่ยเข้าไปที่ตัวรถเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะครับ เราจะดูยูทง YouTube นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันครับเดี๋ยวผมเปิด YouTube ให้ดู บางคน อยากฟังเพลงอยากดูการ์ตูนนะครับ
Caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good.
อ่ะประมาณนี้นะครับกับการเชื่อมต่อ Easy Connect เข้ากับตัวรถลูกค้าลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ
The good thing about being different is that no one expects you to be like them. Hey! What's this?
A letter. Dear Astor Floyd.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring.
และนี่ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อ Easy Connect นะครับเข้ากับตัวรถของ MG นะครับทำได้ทั้ง สอง รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น MG ZS สองพันยี่สิบ หรือว่า MG HS นะครับก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับ Easy Connect ได้เช่นกันนะครับลูกค้าลองไปฝึกทำกันดูนะครับ ไม่ว่าจะดู YouTube จะดู Netflix นะครับหรือว่าแผนที่ต่างๆ ก็สามารถเชื่อมต่อง่ายๆเลยนะครับผ่านตัว Easy Connect ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนนะครับหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือว่าจะโทรสอบถามกันก่อนได้นะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแบงค์ MG CHIANG MAI ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ